สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับรายการ TACastGameZ Channel นะครับผมวันนี้ก็ นะครับจะมาบอกกิจกรรม 900 Subscribe นะครับผมอีกประมาณ 18 คน นะครับผมก็จะ กิจกรรม 900 sub ผมจะแจกบัตรทู50 1ใบนะครับ ก็ถือว่าเป็นการฉลองเนาะ นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ถือว่าเป็นการฉลองนะครับ ตอนนี้ขาดอีก 18 คนนะฮะ ก็ช่วย sub มาหน่อยนะครับ ผมก็สุ่มแน่นอนนะครับ เผื่อคนที่มาไม่ทันนะครับ คนแรกนี้ผม ว่าไงวะคนแรก ก็ได้เนาะแต่ผมทำแบบเอาคนแรกได้บัตรทัวร์10เลย ผมจะสุ่มแล้วกันนะครับ ก็ เลย900 คน <laughs> ไม่ใช่ เลย18 คนนะครับ ก็ กิจกรรม 1,000 นี้ของใหญ่แน่นอนนะครับ นะฮะของใหญ่แน่นอนแต่ว่าไม่บอกว่าคืออะไรนะฮะ นี่ก็อีก18 คนช่วยสักหน่อยนะผมก็ ไปให้แหละนะครับบ๊ายบายเย้